สวัสดีค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องยอดฮิตที่ออกสอบบ่อยมาก ๆ คือแทบจะทุกสนาม แทบจะทุกปีเลยก็ว่าได้ เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาคุยกันตรงนี้ วิธีสังเกตนะคะ ให้สังเกตว่าข้างหลังเนี่ยเขาเป็นคำนามประเภทไหน เป็นคำนามแบบไหน เราเห็นคำว่า Trent ใช่ไหม Trent ตัวเนี้ยดูจากทรงแล้วว่าน่าจะเป็นคน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนเนี่ย เราตัด choice ไปได้เลยนะคะ อย่างข้อ A เนี่ย whom whom ใช้กับใครคะ เรา whom ใช้กับคน B ใช้กับอะไรเอ่ย B ก็ใช้กับคน แล้วข้อ C ใช้กับอะไร that คือใช้ได้ทั้งคนแล้วก็สิ่งของหรือว่าสัตว์ก็ได้ แต่ด้วยความที่เรามี choice ที่เป็นคนแล้ว เพราะฉะนั้นข้อ C เนี่ยเราตัดทิ้งไปได้เลย ข้อ D which ใช้กับอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คนตัดทิ้งแบบไม่ใยดีเลย ทีเนี้ยก็เหลือข้อ A กับข้อ B แล้วเราก็มาสังเกตว่าไอ้ข้างหลังเนี่ยมันคือคำนามหรือคำกริยานะคะ Trent ตัวเนี้ยเป็นคำนามถูกไหม เป็นคำนาม เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคการใช้ดีกว่า ถ้าเกิดว่าบางคนแปลไม่ออก ขอให้รู้อย่างเดียวดูเรื่องของ part of speech ให้ออกว่าตัวไหนเป็นคำนามตัวไหนเป็น verb โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกฎการใช้เรื่อง relative pronoun นิดหนึ่ง เราลองมาดูหลักการใช้ตรงนี้ค่ะ อ่ะซูมใกล้ๆเลย หลักการใช้มันเหลือ who กับ whom ใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่เมย์จะพูดแค่ สอง ตัวนี้ก็พอ who เนี่ยเราใช้กับประธานที่เป็นคน และมักตามหลังด้วย verb ส่วน whom เนี่ยใช้กับกรรมที่เป็นคน จะตามหลังด้วย subject subject ก็คือคำนามที่เป็นคนนั่นแหละเมื่อสักครู่นี้ที่พี่เมย์เขียนไปนะคะ แล้วก็ตามด้วย verb แล้วของเราอ่ะใช่หรือเปล่าเห็นไหมอันเนี้ย Trent คือคำนามที่เป็น subject ถูกเปล่าที่เป็นประธาน แล้วก็ตามด้วยอะไรเอ่ย แล้วก็ตามด้วย verb ก็คือคำว่า talk คือ verb เนี่ยเรารู้แค่ part of speech แค่เนี้ยเราทำได้แล้ว ข้อนี้ตอบยังตอบได้เลยเนาะ ตอบข้อ A นั่นเองก็คือ whom จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันอ่ะถ้าเกิดว่าเป็น who ผู้ซึ่ง The woman who called yesterday wants to buy the house คำว่า who ตัวเนี้ยมัน relate ถึง the woman คนนี้ที่เขาเป็นประธาน ซึ่งหมายความว่าผู้หญิงที่โทรมาเมื่อวานต้องการซื้อบ้าน ซึ่งเรา relate คำว่า the woman ที่เป็นประธาน แล้ว whom ล่ะใช้ยังไง whom ใช้แบบนี้ค่ะ มันเป็นกรรมของกริยาหรือว่าคำบุพบท The author whom you criticized in your review has written a letter in reply. ผู้เขียนที่คุณวิพากษ์วิจารณ์ ในการตรวจสอบของคุณได้เขียนจดหมายตอบกลับมา ซึ่งหมายความว่ายังไง หมายความว่า the author ตัวเนี้ยคือกรรมค่ะ เขาเป็นกรรมที่คุณน่ะไป criticize เขาเห็นไหมคะ สังเกตง่ายๆเลยคือหลัง whom เนี่ยตามด้วยคำนามที่เป็น subject แล้วก็ตามด้วย verb นั่นเอง อ่ะเรากลับไปที่ของเราจริงหรือเปล่า จริงแน่นอน คือ Trent ก็คือเป็น subject แล้วก็บวก verb นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ whom ลองมาแปลสิ The man whom Trent talks to is my boyfriend. ก็คือ the man คนเนี้ยที่เขาถูก Trent คุยด้วยเนี่ย เขาคือแฟนของฉันเอง ข้อนี้ตอบข้อ A.